ค่ะแม่แสงค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
ที่มาตามคุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือค่ะคุณแม่
ฝันได้สองสามมื้อนี่ล่ะ
สองสามมือแล้วเนาะมื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่สิบห้าค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ฝันแนวใดคะคุณแม่
แม่น่ะฝันเห็นส่างยังวะ
ค่ะ
ส่างเป็นมนมนสองหน่วย
อืม
ส่างเขาเจาะเนี่ยมนว่องกล่องสองหน่วยเฮี้ยงกันนะ
เฮียงกันลองซองเลย
เฮี้ยงกันลองซองเลยส่างสองหน่วยนั่น
ค่ะ
แต่ว่าบ่เลิก
อืม
แต่ว่าน้ำนั่นแนมแนมเบื้องหน้าน่ะมันใสงามขนาด
โอ้
บ้านในส่างสองหน่วยมันสูงไดแม่นั่นเขาเฮ็ดบันไดกายขึ้นไป
อืม
แม่เดี๋ยวไต่ขึ้นไปตักน้ำอยู่เทิงพุ่น
โอ้
แม่แม่จนว่าโอ้ยจังไดน้อสิหาบลงไปจังไดน้อ
อืม ค่ะ เขาเอาปอกใส่บอกคะคุณแม่
บ่บ่มีปอก แต่ว่าสร้างอันนั้นในความฝันแม่น่ะสร้างมันเป็นหิน
สร้างเป็นหิน
อืมสร้างเป็นหิน
อืม
มันเป็นเป็นหินหินแห่หน่อยๆนะ
ค่ะ แต่ว่าหันอยู่สูงสูง
อยู่สูง
อืม
แม่นั่นขึ้นไป เอาหิวคู่นั่นขึ้นไป ไปตักเอาหนา
อืม ได้ตักอยู่บ่คะ ได้ตักบ่ในความฝัน
ได้ตัก
ได้ตักน้ำพร้อม
เออ ได้ตัก แต่ว่าบ่ได้บ่ได้หิวลงมา
อืม แต่ว่าหันได้ตัก
มันหิวลงมาบ่ได้มันสูง
อืม
แม่ว่าโอ้ยเอาเอาไปบ่ได้หรอกว่ะ
ค่ะ
ว่าแนมเบิ่งมันเป็นบันไดมันลึกว่ะย่านอันย่านน้ำท่วมทิ่มในความฝันแม่นะ
อืม ค่ะ อืม
ป่านนี้แม่นั่นคู่ก็ตั้งไว้อยู่เทิงพุ่นละน้ำทางพุ่นละแม่แม่ลงมาบ้านนี้ความฝัน
ค่ะ
แม่ก็ฝันบ่ยากดอกแม่ฝันซ้ำนี่ละแต่ว่า
ฝันสั้นๆเนาะ
ฝันสั้นๆ
ค่ะ
แต่ว่าตีเป็นเลขมันก็จะเป็นสี่ศูนย์สี่สอง
สี่ศูนย์
แม่น
สร้างสร้างน้ำสี่เนาะ
ทางน้ำสี่
น้ำศูนย์น้ำสองก็ได้
น้ำศูนย์น้ำสอง
ค่ะ น้ำสามก็ได้
แม่น
แล้วแต่พอน้ำสอ
มันมันเป็นน้ำสอนนะสาก
เนาะ ค่ะน้ำสอ คุณแม่สิให้ตัวไรบัดนี้
แม่น่ะบอก
ค่ะตี
แม่ก็สิให้สร้างแล้วก็สี่เนาะ
ค่ะ
มันม่นนั่นก็ศูนย์
ค่ะ
ถ้าที่ตีเป็นสามตัวน่ะก็สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
แม่น
เลขสามตัว
แม่นถ้าตัดเลนกะศูนย์สี่ศูนย์สองโอ้ศูนย์สี่สี่สอง
ศูนย์สี่สี่สอง
แม่น
ศูนย์สองก็ได้
แม่น
เนาะค่ะ
ศูนย์สองก็ได้
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้
แต่ว่าอีกคุ้มหนึ่งอย่าลืม ก็คือสี่สี่
เออสี่สี่ก็เป็นได้
ค่ะ หรือว่าสิเป็นศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันสางมันม่นเนาะ
มันวงกลม
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
เพราะว่าสาง
เลข
สางมันเหี่ยงกันน่ะนะ
เลข พ่อใหญ่พาลง
อืม
มันก็อาจจะมา
ถามเบิ่งหมู่บ้านนี่
โอ้พอพันล่วงฝันเหรอบ่คะคุณพ่อ
อืมผมถามหานี่
อืมฝันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปตามเนาะค่ะ
ศูนย์ศูนย์กับเลขบ้านเล่านั่นเล่าพันบา ผีมาอยู่เฮือนเรา
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นแล้วนี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้พอไปเบิ่งไก่ได้แวะคุยกันเราบังเอิญถามตัวไหนเนาะมีโศกไม่หลับนี่ว่ายังจัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บันนี้บ้านเลขที่มันสามสิบเฮ้ยหกสิบสาม
ค่ะ
อายุเราก็หกสิบสามคือกัน
อืมค่ะ
อันเมียเรานั่น
ค่ะ อันนี้คุณพ่อเพิ่นอยากคุยนำเนาะค่ะท่านผู้ชมต้องบ่ว่ากันเนาะคุณพ่ออยากเว้านำก็บ่เป็นหยังค่ะ
นะอย่าลืม
ค่ะ อย่าลืมเด้อเพิ่นว่าค่ะศูนย์ศูนย์เพิ่นว่าค่ะเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ
อืม
ถ้าคุณแม่ฝันเห็นสางสองหน่วยเฮียงกันก็บ่แน่เนาะค่ะอาจสิเป็นศูนย์ศูนย์นำก็ได้เนาะค่ะ
แม่นมันก็อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์นำก็ได้
ค่ะ กติดสองโตวมานำก็คือ
ศูนย์ศูนย์สี่สี่สี่สองสี่ศูนย์
ศูนย์ศูนย์สี่สี่เนาะค่ะ ค่ะ อันสามตัวนี่คุณแม่ให้สองสี่ศูนย์เนาะ
แม่นสองสี่ศูนย์
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปตัดกับหมุนเอาเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าสองตัวที่แถมมาอีกก็คือสี่สี่กับศูนย์ศูนย์เนาะ
แม่นสี่สี่กับศูนย์ศูนย์
ค่ะ แนวทางของแม่แสงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นโค้งสุดท้าย
ค่ะมาตามคุณแม่วันที่สิบห้าละมื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเนาะคุณแม่
แม่น
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่แสงสุขูสุคนค่ะ
อืม
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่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 มี
มีซ้ำนี่เนาะ
อืม
ขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะบทเพลงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงค่ะ
ค่ะค่ะ
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ แม่แสงนี่เพิ่นฝันคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นในงวดนี้เนาะค่ะ แม่แสงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเห็นส่างเพิ่นว่าส่างสองหน่วยเพิ่นว่าเป็นส่างหินเพิ่นว่าค่ะเฮียงกันลองซ่องเพิ่นว่างามโพโลเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ ส่างสองหน่วยนี่น้ำนี่เต็มบ่อเลยเต็มส่างเลยเพิ่นว่าน้ำนี่ใสใสเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำส่างสองหน่วยนี่อยู่บักสูงหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่มันอยู่สูงเพิ่นว่า แม่แสงนี่ต้องไต่บันไดขึ้นไปเพิ่นว่า เอาคุนี่ไปตักน้ำเพิ่นว่า ในความฝันได้ตักน้ำพร้อมเพิ่นว่าแต่ว่าหันตักแล้วเอาลงมาบ่ได้เพราะว่ามันสูงเพิ่นว่าค่ะก็ได้ทิ่มคุไว้ทั้งเทิงพุ่นเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ แม่แสงให้แนวทางมาสองสี่ศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันสองนี่ตีมาจากส่างสองหน่วยตีเป็นสองเพิ่นว่าสี่นี่ตีมาจากน้ำของส่างส่างเป็นสี่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ศูนย์นี่น้ำของส่างคือการส่างเป็นวงกลมเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็นศูนย์เนาะค่ะสามตัวจับใส่กันสองสี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันให้ตัดกับหมุนเอาน้ำเพิ่นว่าค่ะ ตัดกับหมุนน้ำอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าค่ะแล้วก็สองศูนย์นี่ก็ตีจากฝันเนาะค่ะสองนี่ตีมาจากส่างเนาะค่ะส่างสองหน่วยตีเป็นสอง ศูนย์นี่ก็ตีมาจากสร้างอีกเพิ่นว่าสร้างนี่เป็นวงกลมเนาะค่ะจับศูนย์ใส่เป็นสองศูนย์เพิ่นว่าค่ะแล้วก็ซีซีเนาะค่ะซีซีนี่ก็ตีจากสร้างอีกเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะสร้างสองหน่วยน้ำโสเนาะค่ะซีซีเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะศูนย์ศูนย์ก็ตีจากฝันคือกันเนาะค่ะสร้างสองหน่วยเพิ่นว่าค่ะเป็นวงกลมเพิ่นว่าอาจสิเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้ศูนย์ศูนย์มาเนาะค่ะเลขสองตัวตีจากฝันเป็นแนวทางของแม่แสงในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมนะค่ะตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ